วันจันทร์ที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2554 นะครับครูแหลมอยู่ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้า สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ที่นี่อยู่ตรงจตุจักรนะครับ เดี๋ยวไปดูเด็กๆกัน มีใครบ้างนะ นี่ก็หัวหน้าแก๊งเลย พี่ซีซีเจ้าประจำ นี่คือพี่เพลินนะครับ เป็นสาวละ พาน้องๆมาด้วยเหรอคะ แม่คนนี้ชื่ออะไรครับคุณแหลมลืมไปละ ชื่ออะไรครับลูก วินเหรอครับ นี่พี่รันนะครับ พี่รันเดี๋ยวนี้ทำงานเก่งมาก คนนี้ต้องพี่เอิบแน่นอน เมื่อก่อนยังอยู่ในท้องคุณแม่หนิงเลยคนนี้ คุณฟ้ามน แต่ว่าคุณนั่งชันเข่าเงี้ย พี่ภูรูปหล่อของเรา พี่ภูออกแนวเกาหลีแล้วนะเนี่ย นี่พี่อิ่มครับโหวันนี้มาตั้งใจ มาดมั่นมากทำงานเส้นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเก่งมากเลยพี่อิ่ม นี่น้องแพรวคนสวย สวยกว่าพี่เพลินอีกเปล่าหรือว่าสวยเท่ากัน
อันนี้เป็นน้ำป่ะ
นี่บรรยากาศที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ตรงจตุจักรนะครับ บรรยากาศดีลมเย็นร่มรื่น เราก็อยู่ใต้อาคารนี้แล้วก็มีต้น สายหยุดนะครับเนี่ย ส่งกลิ่นหอม ชมดอกไม้สวยๆกันนะครับ นี่ก็ดอกกล้วยไม้ครับคงมีชื่อแต่ว่าไม่รู้จัก กุหลาบก็ ช่วงนี้มีน้อยครับ
คะลูก
น้องรันเดี๋ยวนี้เขาเก่งนะครับ ลองสีเนี้ย มี สัตว์ป่ามาเรียนเต็มหมดเลยอะครับโอ้โห โรงเรียนนี้น่าสนุกจริงๆเติมอะไรดีพี่เพลิน โอ้ ครับเป็นโรงเรียนที่อยู่ในน้ำครับ พี่อิมโหเดี๋ยวนี้เก่งนะขึ้นมาถึงปุ๊บ ล่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงสีแล้ว ขอนิดนึงได้ไหมครับขอให้ไล่สีด้วยนะครับ ให้มัน สีมันจะได้เป็นสวยๆนะครับ